สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปะคำ ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอปะคำ จัดกิจกรรมเพาะพันธุ์กล้าไม้และพันธุ์ผักสวนครัว เพื่อแจกจ่ายแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอปะคำ โดยอำเภอปะคำมีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาจำนวน 14 ศูนย์ ในพื้นที่ 5 ตำบล ซึ่งได้ดำเนินโครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีกิจกรรมเพาะพันธุ์กล้าไม้และพันธุ์ผักสวนครัว เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน หน่วยงานราชการ สถานศึกษา ในพื้นที่อำเภอปะคำ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และจัดกิจกรรม เอามื้อสามัคคี และแบ่งปันพันธุ์กล้าไม้และพันธุ์ผักสวนครัว ในทุกเดือน
ความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนอง